ไอโยโยไอโยไอโยเข้าไปเข้าไปมุมนี้เข้าไปมุมนี้แล้วตบมือ เข้าที่สุดดิเข้าที่สุดได้ปะเดินที่สุดเออนั่นแหละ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 
อารมณ์ไหนวะเนี่ย
ว้าวไป
อ้าวไอชิกลับมาแล้ว
อ๋อ ดาวดี
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ฮะดาวนี้ต้องเรียนยังกลับใช่ปะ
ใครใครกระโดดไปไหนละ
ถ้าจำไม่ผิด
ใครบินอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครบินอ่ะ
ฮะใคร
ฮะ
ฮะ
อะไรใครบิน
เฮ้ยผมเห็นคนคนบินข้างบนอ่ะ
ใครวิน ฮะ
เอ๊ะ
ใคร
ไม่ได้ตาฝาดด้วย
เฮ้ย
มีคนบินอ่ะคนใช้แฮกอ่ะ
เหรอ
ใครแม่งแอบใช้แฮกวะ
ฮะในหมู่พวกเราเนี่ยนะวีด้วยเหรอ เฮ้ย
ปะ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 
อารมณ์ไหนวะเนี่ย
เออใครเลยเหรอ
ปะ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 
เวรกรรมเลยกัน เฮ้ย
โอ้ย
ใครเล่น
เอา โอ้โห อ้าวไม่ใช่นี่มันข้างหน้า
หลงหลง
หลง หลงยานตัวเองเฉยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแลนไปเต้นอะไรตรงนั้นนะเดี๋ยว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 
ครับแล้วเดี๋ยวประตูปิดเข้าไม่ได้
เออ
คราวเนี้ย
น่าจะวาร์ปเข้าไม่ใช่หรอ
อ๋อมันดีเข้า
วาวาวามันวาเข้ามาอยู่
อ๋อมันดี
เออ ลงไปแล้วไอ้เฮีย
ใจเย็นนะทุกคน
ไปไป
โก้โก้โก้ รู้ตบมืออะไรตรงเนี้ย
ไฟดับอีกแล้วเหรอ
ใช่เปิดมาไฟดับอีกแล้ว
ใช่
ทำไมเราจะแต่สีไฟดับไอ้แก้วมันรู้สึกคุ้นๆนะ
ไม่มีของเลยเหรอ เอ๊ะเราลึกมากเลยนะ
ใช่ตอนนี้เรามาลึกมากเลย
ไม่เจออะไรเลย
เอ้ยห้องนี้ต้องมีของดิต้องมีต้องมีไม่มีเหรอ
มีดิ
อ๋อของแก
โอ้แลนแลน
มาทุบดิ
ไหน แลน
หึ
ฮะฮะอะไร
แล่น
ทุบนี่ดิมาทุบ
มามาทุบประตูหน่อยทุบประตูให้หน่อย
ทุบประตูดิ
เช็คประตูให้หน่อยทุบประตูทุบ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 นะประตูอ่ะเอาเอาเอาไอ้ไอ้นะ
ทุบนะไม่ได้เข้านะทุบ ทุบ ไอ้นั่นไง เออนั่นแหละทุบ
เออ
โอเค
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 ไปแล้ว
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย โอ้
ฮะ
มีคนไม่เชื่อ
เอา เอา
ใครเข้าไป
อะไรวะ
เรียบร้อยมีคนไม่เชื่อ
เอา
ใครอะ
แลนแลน
แลนเนี่ยแลนเนี่ยใคร
ลาก่อน
มีคนไม่เชื่อ
เอาละคอนเทนต์
ต้องอยากรู้
มีคนไม่เชื่อ
อยากรู้เฉย
คนอย่างเงี้ยรู้แล้วล่ะ
อยากรู้เฉยเดี๋ยวกัน
อยากรู้อะไร เฮ้ยเอาวะ
ทุบดิทุบ
นี่
โอเค
โอเค
ออกได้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 
เฮ้ยเปิด
ไป
ออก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 
โอเค ถูกทางถูกทางโอเคกลับเลยกลับเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเต็มตัวไปหมดเลยนะ
เอวเป็นโมเดลอะนะเอวเป็นโมเดลอะเนาะ
เออ <laughs> โมเดลโมเดลชีนรุ่นแรก
ไม่ไม่กูจะขึ้นก่อนกูจะขึ้นก่อน
รออะไร
ๆเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวสะพานสะพานถล่ม
ไม่ไม่ไม่เราต้องขึ้นก่อนเว้ย
วู้มีห้องอีกอะนะ วู้มีของ
อ๋อเนี่ยของ อ๋อ reactor
อ๋อ reactor อยู่ตรงนี้ เคลียร์ถึงเลยโอเค
อันนี้ แต่ reactor อยู่ใกล้เดี๋ยวค่อยมาดึง
อันนี้อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเออเดี๋ยวค่อยมา
ทีหลัง ตอนดึงตอนจบอ๋อเนี่ย โอเคไอห้องกุญแจนี้แค่ reactor อย่างเดียวเองใช่ปะมีทางอื่น
ใช่ มี reactor อันเดียวใช่ใช่
อ๋อเนี่ยใกล้ทางออกเลยง่ายดีเฮ้ยเชี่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 ย
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อุ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอเด็ก
ฝั่งนี้ไม่มีแล้วผมว่าต้องเข้าไปดูหน่อย
หมดแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
คิดว่า
ฮะ
คิดว่าหมดนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
คิดว่าจะหมด
เสียงอาจารย์เรียนอยู่ฮัลโหล อยู่ไหน
เกือบโดนดาเคน
อ้าว
เกินก็ไม่ให้ขักคอแล้วเมื่อกี้
เวละอยู่คนละฝั่งกำแพงจริงด้วยชิบไก่ละเดี๋ยวกันเลย
เชี่ยพี่โจ้ยฟังถึง
ใช่อยู่อยู่คนละฝั่งไงประเด็นอยู่กับชี้อยู่ตอนนี้อยู่กับชี้
มีของมีของนั่นไม่มีของแล้วออกมาเลย
อ๋อโอเคโอเค
ผมรู้สึกว่ายังมีของ
หึ หึ เอ้า ใครดับไฟเล่น เดี๋ยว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  เอ้าเอ้าเดี๋ยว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  เอ้า เอ้าทำไมทำไมมันไฟยามมันเปิดปิดเอง เฮ้ย what เอ้า เอ้าอะไรวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมทำไมยามันเปิดปิดปิดไฟไฟเอง
รีโมทไงรีโมท
<laughs> คือผมนะ
อ๋อเวรกรรมคืออะไร
มีคนตายไปกับของเรา
ฮะมีเหรอ อ้าว
เป็นศพ
ตายแล้วมิสกี้เดี๋ยว เฮือ เออ สาม
อืมเป็นศพหมดเลย
โอ้โห
ทางนี้ก็ได้หรือจะเข้าไปอีกอ่ะผมเข้าไปอีกก็ได้นะ
อ่าไม่เป็นไรดีกว่าเพราะว่า โอ้โหสี่ ไม่ไม่ต้องอะไรชิไม่ต้องอะไรชิเราเราไปเถอะ
หลับหมดอ่ะ
<laughs> มัน
อ่าไป let's go
มันมืดแล้วมันมืดแล้วเฮ้ยสามเจ็ดห้าเกรดซีเองอะ
แล้วทำไมแล้วทำไมต้องเป็นพวกกูที่โดนวะ
ไอ้เหี้ยทัปเปอร์ตัวเดียวเก็บสามไอ้สัตว์
ทัมเปอร์นะ
อ๋อในเวลาขายของแล้วเด็ก
เอาส่งงานส่งงาน
ปัญหาเอาส่งแค่สามร้อยห้าสิบก็พอใช่ปะสามร้อยห้าสิบ
ส่งไปเลยห้าร้อย
เท่าไหร่เนี่ยขายเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไข
ห้าร้อย
ห้าห้าห้าถึงเจ็ดร้อยอ่ะ
ไม่หมายว่าใส่ใส่ไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อันนี้อันนี้สองร้อยสี่สิบเจ็ด
สี่ร้อย
สามอันนี้เสียสี่สิบ
สี่ร้อยห้าสิบแปด
ถ้าวางข้างล่างด้วยนะไอ้แต่อันที่มันมีอันที่อยู่ที่พื้นอยู่มันยัดไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าชุดนี้ไปก่อนก็ได้
อ๋อเต็ม เต็มแล้วอ่ะเดี๋ยว
ยับได้แล้วยับไม่ได้แล้ว
นี่แหละมีขาย
งั้นถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยมา
พอก่อนพอก่อนพอก่อน โอเค
เออ
ไกลมากเนี่ย
ร้อยหกสิบสองอยู่ตอนนี้สองร้อยสามห้าละพอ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  ไป
ปัญญาเหลือก็ปัญญาเหลือเกือบพันอ่ะพี่
รวยบอกเลย
ไม่ชิวชิว
อันนี้อันนี้แบบเผื่อสตาร์ไว้สำหรับไปลุยไททันแล้วแตกกันใช่ไหม
อืม ตูตู
จะว่ากูทำเพื่อ
<laughs>
เฮ้ยตุ๊กตา
ไอ้เหี้ย
เวยกรรม
โอ
คิดได้ไหม
ฮะเดี๋ยวนะพายุเลยเหรอ
้
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เดี๋ยว เอาจริงดิ เอาด่านนี้จริงดิ
อ่ะ อ่า ไม่มีทางเลือกแล้วป่ะ
ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้วนะแล้วก่อนทุกคน
อ้าว ไปทางไหนไปทางนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยมาด่านเนี้ย
นี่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 ไปตามไปนี่ไปตามเสาไปตามเสา
ไหนวะ
นี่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 เสาไฟเสาไฟวิ่งเลยจ้า
นี่ก็ใช้ฟ้า
ต้องต้องไม่ถืออะไรไว้ใช่ไหมเออ เจคฤหาสน์สเปนเซอร์ วิ อ๋อได้ของเล่นแล้วอยู่ไหนกันฮัลโหล
เต็งเต็ง
ฮัลโหล
เต็งเต็งอ๋อไม่ใช่ละ
อ๋ออยู่นี่โอเค
เนี่ยทางออก
ฝากหน่อย
งั้นเดี๋ยวเอาโม
ของเยอะมาก
ใช่ของเยอะมากทางไหนไม่รู้ทาง
อ่าแต่นะนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ ฮัลโหล
ทางไหน
ทางนี้ทางนี้
ทางโอเคโอเค
อ้าวเราชี้อ่ะ
ครับเขาวิ่งไปทางขวาไปแล้ว
เดี๋ยวระวังโดนฟ้าผ่านะ อ้าว
นั่น
ศพนำเหรอ
เรียบร้อย
เฮ้ย เคี้ยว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  อ่าชิตแบบไปก็ได้วะดูกัน ไปเอ้ย อุ้ย ใจเย็นนะ เวงกรรมจริง ไปถือของนี่ อ๋อนี่ของดรอปอยู่ตรงนี้ โอ้บ้าบอ
เอาสวิตช์ไฟไปไว้ไหนอ่ะ
นะ
มันกลายเป็นศพ
มันกลายเป็นศพไปแล้วเนี่ยดูกันของ drop อยู่เต็มพื้นเลยเนี่ยเดี๋ยว รู้จะไปเอาดีไหม
ไปไปเอาก่อนก็ได้
อ้าว เก็บเก็บเข้าตัวเลยเก็บเข้าตัว ไม่เอาก็ได้วะเดี๋ยว กลับละกลับละกลับละ อุ้ย เฮ้ย
เดินอยู่อ่ะ
อี
ไอตัวข้างหลังกูมันจะอยู่ตรงไหนวะ
โดนจระเข้
เชี่ย คอยเฮดนี่หว่า
โอ้โห
ไม่นะโอ้โห
เวลาหนักกว่าเดิมอีกข้างใน
อ๋อมิส มีเอ็
เชี่ย มาจากไหนเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
โอ้โห
แล้วทำไงอ่ะ
อ่าพี่ไอ ที่ผมโดนอ่ะไม่ใช่ไอ
ชิปหายแล้วทำไงอ่ะเอาพี่โจตาย
ที่ถือนะ
โชว์ตาย
โดน
ไอ้เหี้ยตัวกูดิกูติดอยู่
กุญแจ
เอ้ยเอ้ยนอนนอน
เลย
ใช่มัน
โรบิน
เออ
เออมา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 ได้มาได้มองให้อยู่
เออมองอยู่
โอ้โห
อุ้ย มึงมองนะมึงมองไปนึงนะดูทางอยู่
มอง
ที่ไป
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆถอยมาถอยมาเดินถอยได้เดินถอยหลังได้เดินถอยหลังได้มองให้อยู่
อ่าฮะ
โอเค
อันนี้ห้ามห้ามขยับตัวก่อน
ออกมาจากตรงนี้ยังไงเนี่ย
อืม
อ่า
เออ
ไม่ได้
เอา
ถ้าบอกหน้ามาดิ
เอาอะไรวะ เอา
ไม่จริงๆหันซ้ายห้ามหันซ้ายขวาด้วย
เอาหล่นนี่
เพราะหันซ้ายขวาไอตัวเรามันขยับ
นี่ไม่พอเหรอพี่
เชี่ย ไอ้ปีเนี่ยเอาไงไอ้ปีเนี่ยแลนไม่ช่วยเหรอ
เวละนี่ก่อน
แลนไม่ช่วยเหรอ
เออ ผมโดนนั่นนะผมหยิบกุญแจออกจากตัวไม่ทัน
เป็นไงพี่โจตายเพราะอะไร
พี่โดนพี่โดน
ฟ้าผ่า
พี่พี่พี่เถิดไหวพี่
ฟ้าผ่าทางทางที่ไม่ได้โดนทางทางที่ไม่ได้ถืออะไรเลย
อ๋อมาพี่พี่อยู่ใกล้พี่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะศพที่พี่
ไอ้เหี้ยเอาของไปอย่างเดียว
เอาแต่ศพเอาแต่ศพ
ไฟอยู่ไหน
อ้าว
ออกออก
ไปไงแต่ว่า
เรียบร้อย
ออกไม่ได้
นี่ถือ
โคตรเหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ถือรีโมทแล้ว
บอกเลยโคตรเหี้ย
อ๋อ
มียักษ์อยู่ด้านหน้า
เหี้ยโคตรยากอ่ะ
ศพมาสิ
ทำไปแล้ว อืมหัวสปริงเรียบร้อยไปเรากลับกันเถอะนอน
ตัวเต็มศพเหรอไอ้พวกนี้เนี่ย
นอนนอนเรียบเลย ไม่ไม่ประเด็นคือพี่โดนฟ้าผ่าทางทางที่แบบอะไรนะ อะไรนะเห็นเห็นตุ๊กตาหุ่นยนต์วางไว้อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อไม่
พี่โจ
แล้วก็ตู้มเลย
พี่อยู่ว่าพี่อยู่ใกล้ไฟฟ้าไปไหน
ไม่เสียบมาเข้าไปมา
เออฟื้นละ
ถามหน่อยทำไมไม่ไม่ไม่วางพวกกูกลับตั้งแต่แรกวะไอ้เหี้ย
ไฟดับ
ฮะเอาเผื่อพี่ออกมาได้มีโฮมฟิตอยู่ไงก็เลยรอ
ก็เหี้ยแล้วพวกกูไม่หาทางออกไม่เจอ
เวที เปิด
เอาเอาวอกกี้ทอกกี้ไปเหอะอีกกัน
ตอนแรกก็จะ warp ตอนแรกก็คุยกันว่าจะ warp จะ warp เข้ามาไหมจะ warp มาไหมจะ warp ดีไหม
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งโดนโดน ต้องมาหาไอ้เหี้ยโดนไอ้ฆ่าตายหันหน้าเลยเหี้ย
ถ้าผมสุ่ม warp ตอนนี้มันจะเป็นยังไง
พี่พี่ปิ่นกลาย
เรียบร้อย
เวน
เป็นศิลปะไปแล้วอะ
ไอเวน
กูดาวเหรอ
น่าจะรอ
แล้วกูจะออกยังไงอ่ะ
ยาให้เสร็จ
คือคือกูไงปินอะ
ค่อย warp ทีเดียว
แม่งแบบไอ้เหี้ยหมดความหวังแล้วอ่ะ
เวรกรรม
ยืนมองหน้ากันอะไอ้เหี้ยฮะ
หายไปไหน
ฮะ
ไม่
อายุอายุ เฮ้ยเกิดโถงฮัลโหล
อยู่ห้องไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ฮัลโหล
อยู่ห้องข้างไหมพี่พี่อยู่ชั้นบนปะ
ทำไมพี่ได้ยินเสียงอะไรเดินรัวๆ
ไม่หรอนี่ไงนี่นี่นี่
อ๋อโอเคโอเค
ดี
ป่ะป่ะป่ะ
เสียงนี่พี่มันเป็นเสียงเนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อเสียงเตาผิงโอเค
เฮ้ยอย่างน้อยรอบนี้เราเกิดด้านนอกไม่ได้เกิดลึก
ดีแล้วดีแล้ว
ฮัลโหล
โอ้กุญแจล็อกเนี่ย
ได้ยินเสียงมึงอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวตามไปติด
โอ้ ระเบิดโอ้มีประตูเปิด
อ๋อใช่ลืมบอกว่าระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
ๆหึ เดี๋ยว ประตูหนีไฟมาไงวะเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้ผมว่าเนี่ยผมเกิดตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย
อ๋อ
ผมยังไม่เดินเข้ามาในห้องนี้นะเดี๋ยวผมเดินให้เดี๋ยวผม
อ๋อไม้ตี
อ๋อ
อุ้ยว่างอยู่ว่างอยู่ไม่ไม่ได้หยิบอะไรเลยตัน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 
เอออยู่ไหนกันนะ
เห็นคนนึงเดินไปชั้นสองอ่ะไม่รู้ใคร
อ๋อนี่เราชั้นแรกเหรอ
ใช่อยู่ชั้นหนึ่ง
อันนี้ทางออกอยู่ไหนนะเฮ้ยบัคเคน
เฮ้ย
หาไปแค่เหรอ
ไปแค่ไปแค่
อย่ามองมาดิ
อ้าวกลับมาห้องบันไดหนีไฟอีกอะ อ้าว
เฮ้ยกลับมาห้องเดิมเหรอ
นำนำแตกเหรอ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อ้าวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สกีตายแล้ว
หืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แบ็คเคนเมื่อกี้
ไปนะ
เนี่ยศพอยู่สกี
อะไรปะเอ้ยเออนี่คนตายคนหนึ่ง พี่มันถือของอะไรอยู่ปะ เดี๋ยวถือคนหนึ่งสองตัวก็ได้จะได้นำหูทีเดียว
นั่น อ๋อเออ
อันนี้ไงทางออกอยู่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเก็บเลยก็ได้มั้ย
พี่หยิบของ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ดีไม่ดีฮัลโหล
โอเคโอเค
พี่พี่พี่ระวังระวังระวัง
อะไรเหรอ มีตัวอะไรตัวอะไร
มีตัวอะไร อุ้ย อะไรวะเดี๋ยวก่อน
ทำไมกันนะ
แบ็คเคนเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะแบ็คเคน
ตัวสปริง
เดี๋ยว เขียวจะรู้ไหมเนี่ยอ๋อเขียวออกมาแล้ว เขียวเขียวงงอะ <laughs> อะไรวะอยู่ดีๆก็โดนหักคอเฉยว่าบอก
คือคือมันมีข้างบนอยู่ตัวหนึ่งคือมันมีข้างบนอยู่ตัวหนึ่งไอไอไอตรงไอตรงบนได้ปะ
ที่มึงคุยกับใครวะ
มองตัวที่ผมได้ปะมองตัว
อ๋อเนี่ยชี้อยู่นี่
มองมองตัว
อ๋อชี้
มองแล้วอ่ะ
นี้ให้หน่อย
ชี้อยู่
เดี๋ยว
อ่า
ชั้นบน
ผมว่าจะไปหยิบของอะมันอยู่ข้างล่างอะไปหยิบให้หน่อย
ผมเห็น
ด้านล่างซ้าย
คือมีคอเฮดตรงนี้ตัวหนึ่ง ไปแค่นี้ ชิบหายแล้ว
อืม
โอ้โห
อ้าว
ดีต้อนรับเลย
อ้าวเรียบร้อย
ชิบหายแล้ว คือคือผมยังไม่ทันเก็บของมันเลยมันวิ่งไล่มาแล้ว
อ๋อ
ไอ้ปินมึงเข้ามาทำไมเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้โหไต่ขึ้นไปข้างบนเลยเมื่อกี้
ได้ได้ของติดไม้ติดมือมาแล้ว
โอเค
งั้นเดี๋ยวเตรียมออกเลยเตรียมออกเลย
คือมันมีคอเฮดอยู่ข้างบนเห็นปะ
พี่ปิ่นออกก่อนพี่ปิ่นออกก่อน
ได้ได้
ปักอยู่ข้างบน
อุ้ยไปกลับ
โอ้พี่พี่กำลังกำลังเดินตามเคียวออกมาอยู่ดีๆก็กรึก
ไปแค่นี้
ทางไหนวะซ้ายขวา
คือ คือตอนที่พี่โจกับ กับใครนะกับเคียวอ่ะเจอบอกว่าแบ็คเคนผมก็บอกเฮ้ยแต่แบ็คเคนวะวิ่งตามพี่โจไปอยู่ข้างหลังเว้ยแม่งวิ่งอ้อมมาฆ่าผมข้างหลัง
เดินตามไปเลยก็ได้ ต้องเดินมาแค่นี้
เออ
เหี้ย
โคตรแย่
คืออย่างมากอะเราไม่ไปไททันอ่ะเราไปแค่ด่านนี้สนุกพี่ครับแต่ค่าเดินทางมันเปิดที่ห้าร้อย
อืม
แพงหาย เฮ้ยเฮ้ย
คนโดน
อืม โอ้
ไอ้
ไอ้
โห
เกียร์โดนไอ้เกียร์โดนไอ้เกียร์โดน
คนไอ้คนอยู่ยาน ไอ้คนอยู่ยานไม่นี่ด้วย
เดี๋ยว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 มาไงวะเนี่ย
ไอ้คนอยู่ยานไม่นี่ไอ้คนอยู่ยานไม่
อ้าว
ลาก่อน
อ้าวเคียวเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยคนอยู่ยาไม่ได้มอง
หนึ่งคิว
ไอ้เหี้ยคนอยู่ยาไม่ได้มอง
อ้าวสวยละ
เฮ้ยเกียวยินดีต้อนรับ
เสียตังค์เพิ่มแล้ว
ว่า สวัสดีครับไม่เหลือศพ
โดนไททันแดกแล้วจ้า
โอ้ผมว่าสองคนมา เออนี่ทันอันนี้ทัน
โอ้เกือบไปเหี้ย
ไอ้เคียวโดนกินไปแล้ว
ครับ
มาดูจอพอดี
ทุกคนตายหมดเลยเฮีย
แต่ที่มาดูจอไอ้เหี้ย แตกไปแล้ว
เฮ้ยครับ
โอ้ ไม่ไม่ไม่ ทุกคนตายหมดเลย
โอ้
เข้าไปไม่เคยรอดกลับมาไอ้เหี้ย
บ้าบอมากเลยกัน
ไปเราไปอยู่เลย
นี่คือ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก